หนุ่มศรรามแจงเบอร์โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้เหตุจากอดีตภรรยาล่าสุดคนใกล้ชิดกุ้งพลอยตอบแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีเรื่องมาให้หนักใจอีกแล้วสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมโดยระบุว่าเบอร์โทรศัพท์มีปัญหาใช้งานไม่ได้เผยอดีตภรรยาไปทำเรื่องขอซิมใหม่พร้อมกับชี้แจงที่มาที่ไปของเบอร์อย่างละเอียดทำไปเพื่ออะไรและชีวิตขออยู่อย่างสงบสุขโดยข้อความดังกล่าวมีดังนี้ขณะนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผมเกิดปัญหาเครื่องที่ตัวผมไม่สามารถโทรออกหรือรับสายได้ยังไม่ทราบสาเหตุหากมีใครใช้เบอร์โทรศัพท์ผมโทรหาขณะนี้ไม่ใช่ผมนะครับหากมีใครต้องการติดต่อผมเรื่องงานหรือเรื่องใดๆให้โทรหาพี่ตัวเล็กผจก.ส่วนตัวผมตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนโปรไฟล์ของ Instagram ครับผมขออนุญาตรบกวนช่วยส่งต่อด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมด้วยความเคารพครับผมศรรามเทพิทักษ์และอีกหนึ่งข้อความที่ได้แจ้งเหตุขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้อย่างละเอียดพร้อมทางตั้งข้อสังเกตด้วยว่าขออนุญาตชี้แจงนะครับเรื่องปัญหาของโทรศัพท์ผมเบอร์โทรศัพท์เป็นชื่อของอดีตภรรยาส่วนเครื่องและเบอร์ผมได้เป็นผู้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มาโดยตลอดอดีตภรรยาได้กล่าวอ้างว่าโทรศัพท์ของตนหายจึงมีความจำเป็นต้องไปขอซิมใหม่ที่ศูนย์โดยอ้างว่าจำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันไม่ได้จึงไปขอซิมใหม่กับทางศูนย์อดีตภรรยาขอซิมซึ่งเป็นเบอร์ที่ผมใช้งานและทำธุรกรรมต่างๆโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ผมทราบจนกระทั่งได้มีการเปิดเครื่องและรับสายของน้องชายผมน้องชายผมจำเสียงได้จึงได้มีการพูดคุยกันหลังจากนั้นน้องชายผมพยายามติดต่อผมแต่ไม่ได้จึงโทรมาแจ้งเรื่องนี้ให้ผมทราบกับแม่บ้านหลังจากนั้นผมจึงโพสต์เรื่องโทรศัพท์ของผมเพื่อให้บุคคลใกล้ชิดหรือติดต่องานทราบเพื่อป้องกันปัญหาซึ่งอาจเกิดขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับผมและลูกเหมือนที่เคยผ่านมาเพราะผมไม่ทราบเจตนาของอีกฝ่ายว่าทำไปเพื่ออะไรหลังจากโพสต์ไม่นานอดีตภรรยาก็ได้นำซิมมาฝากคืนเอาไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านขณะนี้ได้มีการพูดคุยและดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ผมมาเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยเหลือและให้คำแนะนำด้วยความเคารพครับผมข้อสังเกต 1. โทรศัพท์หายทำไมไม่แจ้งความ 2. ถ้าแจ้งความก็แสดงว่าจำเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้แล้วจะมาขอซิมใหม่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผมถือเครื่องทำไมโดยที่ไม่แจ้งผมทำไมถึงไม่ขอซิมใหม่เป็นเบอร์ของตัวเองมีวัตถุประสงค์อะไร 3. จำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้ทุกวันไม่ได้เป็นไปได้หรอ 4. ถ้าน้องชายผมไม่โทรไปและจำได้ว่าเป็นอดีตภรรยาและไม่ได้แจ้งให้ผมทราบถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับผมผมไม่สามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อใครได้เลย หรือประสานงานที่รับผิดชอบไว้ได้ ชีวิตผมต้องการอยู่กับลูกแบบสงบ ไม่ต้องการความวุ่นวาย หลังจากเกิดประเด็นดังกล่าวขึ้น ทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงได้ต่อสายตรงไปหาคนสนิท ถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แหล่งข่าวเล่าให้กับทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงฟังว่า เรื่องที่เกิดขึ้นได้ทราบแล้ว และเป็นเรื่องที่ตนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย ในการเดินทางไปแจ้งความจริง เนื่องจากโทรศัพท์มือถือของกุ้งพลอย อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามหาย และเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัว จึงอยากให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่า น่าจะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่านี้